ขั้นตอนการแต่งหูห่วงด้วยตะไบ เริ่มต้น ณ บัดนี้ กระชับพื้นที่แต่งส่วนที่ไม่ต้องการออกเหลือไว้เพียงพื้นที่ที่ต้องการด้วยตะไบหยาบ บากรอยจั่ว หรือบ่าด้วยตะไบสามเหลี่ยม ปาดอย่างเมามันจนเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นแนวทางไว้ก่อน ตะไบหยาบ ค่อยๆปาดแต่งเกลาให้โค้งมนพลิกซ้ายพลิกขวาแต่งให้กลมสวยงาม จนได้ประมาณนี้ แบบนี้แจ่มเลย
Wow.
บรรเลงต่อด้วยตะไบละเอียดซ้ายทีขวาที พลิกบนพลิกล่าง จนหนำใจเก็บรายละเอียดสุดท้ายด้วยตะไบเล็กแทงไปส่องไปเล็งไปส่องบ่อยจนพระเขินกันเลยทีเดียวจบส่วนของงานตะไบไว้รอขั้นตอนต่อไปครับ